มาช่วยเลย จับไม้ด้วยจับไม้ด้วยลูกจับไม้ด้วย ไป ไปเดิน ไปเลย
แม่ที่บอกมาบอก
เดิน มาค่ะเดี๋ยวแม่ไปค่ะ เอาลิ้นไปเคาะอีหยังอยู่นี่โอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยไปเคาะอีหยังล่ะอยู่ในเทิงสะพานนะลูก ให้ดีจับแน่นๆ ไปพาน้องเดินค่ะพี่ออุ้ย ว้ายมันสิตกได้หรอไปขยมไม่ยัง ไปเดินเดินไปเดินไป เดินไปค่ะเดินไปหันหน้ามาหาแม่หน่อยค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ
อะไร
โอ้ย
อะไร
ละลินละลินหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอ้ยหันหน้ามาหน่อยละลินหันหน้ามาหน่อยไม่เห็นหน้าละลินเลย บ๊ายบายโบกมือโบกมือ บ๊ายบายค่ะพี่อ
บอกมือ
โบกมือค่ะพี่อ
มาหาพี่ก่อน
อะไรจะมาทำอะไร มันจะตก
จะมา
อย่างอ่ะ ไป
เอาขอทานแล้วเลยจ้ะ
อ้าว ตกสะพานเนี่ย ไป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 อาบน้ำแล้ว
จับ จับ
พี่ออมารับแม่เหรอคะ มารับแม่เหรอคะ มารับแม่เหรอคะ
ลง
หนูจะตกนะลูก โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ ข้ามสะพานเด็กข้ามสะพานค่ะ